ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ร่วมสนใจนะครับในการเปิดแคมเปญของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการแถลงร่วมกันระหว่างสมาชิกสภากรุงเทพและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการเริ่มต้นแคมเปญเปิดเปลี่ยนกรุงของพรรคประชาชน ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราได้เริ่มต้นไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการติดตามปัญหาฝุ่น แน่นอนครับว่าเป็นปัญหาลำดับต้นๆที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร หลังจากการพูดคุยเป็นวงกว้างของทั้งสมาชิกพรรคและสมาชิกของทั้งสองสภา เราเล็งเห็นว่าวิกฤตนี้เป็นวิกฤตต่อเนื่องและส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง สืบเนื่องไปจนถึงการที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญชะตากรรมอย่างไร้ซึ่งหนทางที่จะหาทางออกกับปัญหานี้ แน่นอนครับปัญหาในเรื่องของ ช่วงชั้นฐานะต่างๆ ที่จะสามารถ ซื้อหรือสามารถแลกเปลี่ยนด้วยการจับจ่ายหรือใช้เงินแลกเนี่ยสามารถทำได้ในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอาจจะเลือกได้ใช่ไหมที่จะอยู่ในสถานศึกษาที่มีคุณภาพสูงต่ำแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยและหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยของทุกช่วง อายุและก็ฐานะนั่นก็คืออากาศที่เราหายใจเข้าไป ในวันนี้จากปี 2567 ปีที่ผ่านมา ที่มีคุณภาพอากาศต่ำและก็เป็น ค่าที่สูงถึง 20% ขึ้นมาถึงปี 2568 ตอนนี้ขยับไปอยู่ค่าเฉลี่ยที่สูงสุดอยู่ที่ 27% นั่นหมายความว่าอากาศที่พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพหายใจเข้าไปในแต่ละวันล้วนแล้วแต่เลวร้ายขึ้นทุกวินาที วันนี้ครับเราเลยเล็งเห็นว่าเราจะจัดเรียงลำดับอย่างไรให้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด เราเลยเล็งเห็นในจุดของการเริ่มต้นของ เด็กเล็ก ซึ่ง เด็กเล็กที่มีอายุ0 ถึง 6 ขวบเนี่ยมีอัตราการหายใจสูงกว่าผู้ใหญ่ถึง 5 เท่า นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะหายใจอากาศพิษเข้าไปสู่ร่างกายได้มากยิ่งขึ้น ถามว่าการหายใจอากาศพิษเข้าไปในช่วงแรกเริ่มของประชากรคนกรุงเทพนั้นจะส่งผลอะไรบ้างในอนาคต แน่นอนว่าณขณะนี้มีอัตราการเกิดอาการเสี่ยงโรคหอบหืด โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง และโรคหัวใจในอนาคต นั่นหมายความว่าถ้าเกิดไม่มีการแก้ไขปัญหาใดๆเรื่องนี้เลยในอนาคตอีก 10 ปี 20 ปี กรุงเทพมหานครก็จะต้องใช้งบประมาณไปกับการแก้ปัญหาประชากรที่มีปัญหา 3 โรคนี้เป็นหลัก นั่นหมายความว่าวันนี้เราต้องเริ่มต้นได้แล้วสำหรับการที่จะแก้ปัญหาให้กับประชากรที่เกิดใหม่ขึ้นมาบนโลกบนกรุงเทพมหานคร โดยการสนับสนุนโครงการที่จะต้องสร้างพื้นที่ปลอดฝุ่นให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 292 แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดูแลเด็กเล็กกว่า 17,000 คน นี่คือยอดจำนวนที่ไม่ใช่น้อยเลยสำหรับกรุงเทพมหานคร และยังส่งผลในอนาคตว่าการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ การกำลังหลักของประชากรของกรุงเทพมหานครจะไปในทิศทางไหน มันเริ่มต้นที่วันนี้ แน่นอนครับสมาชิกสภากรุงเทพและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครของพรรคประชาชนของเราได้ลงพื้นที่สำรวจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พบว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลายๆแห่งยกตัวอย่างเช่นลำดับต้นๆเลยก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนกะมาลุสอิสลามคลองสามวา ซึ่งมีเด็กกว่า 372 คน ครูพี่เลี้ยงอีก 34 คน มีห้องเรียน 16 ห้อง เก็บค่าบริการอยู่ราวๆ 500 บาทต่อเดือน ยังคงมีความต้องการและไม่มีพื้นที่ปลอดฝุ่นสำหรับที่ที่มีน้องๆหนูๆอยู่จำนวนมากขนาดนี้ อีกที่หนึ่งที่เราไปดูมาก็คือศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนบัวแก้ว เขตหนองแขม มีนักเรียนกว่า 196 คน ครูพี่เลี้ยงอีก 21 คน ห้องเรียนทั้งหมด 6 ห้อง มีการเก็บค่าบริการอยู่ราวๆ 500 บาท แต่ก็ยังไม่มีพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่สำหรับพี่น้องสำหรับน้องๆหนูๆที่จะปลอดภัยในการเรียนการเริ่มต้นของวัยพัฒนาการ อีกศูนย์หนึ่งที่เราไปดูมาก็คือศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนเจริญพัฒนาคูคตคลองสามวา มีเด็กนักเรียนกว่า 90 คน และอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาก็คือศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนที่ชุมชนตรีเพชร 2 เขตหลักสี่ มีนักเรียนอยู่ราวๆ 30 คน แน่นอนจำนวนนักเรียนและครูพี่เลี้ยงลดหลั่นกันไปตามสัดส่วน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือทุกสถานที่ณวันนี้มีความพร้อมแต่ยังไม่มีงบประมาณในการจัดสรรเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ ถามว่าทำไมเราถึงเล็งไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนเริ่มต้น เพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วน และวันนี้ยังไร้ซึ่งหนทางที่จะมาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง จึงอยากจะร้องขอครับว่าเรามามองปัญหานี้ที่ต้นตอ เรามามองปัญหานี้ให้แก้ไขให้พี่น้องประชาชนได้เริ่มต้นมีอากาศที่มีคุณภาพหายใจเข้าไปในร่างกาย และมันก็จะส่งผลกระทบในอนาคตว่าเราจะไม่ต้องไปสิ้นเปลืองงบประมาณในการแก้ไขปัญหาที่ปลายทางอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารและอยากจะผลักดัน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำงานที่ผ่านมาของทั้งสองสภาที่เราได้ทำงานอย่างขมักเขม้นเต็มที่ และก็อยากจะนำเสนอต่อผู้บริหารและผู้นำในทุกๆระดับต่อไปครับ